ปีหน้าเนี่ย
อ่ะสวัสดีครับพี่ๆน้องๆมาคุยกัน
ปีนี้ 100 คิดว่าเต็มแล้วล่ะแต่ปีหน้าเนี่ย
วันนี้ดูก่อนนะเย็นอาจจะเล่นลูกกลิ้งหรืออาจจะไม่เล่นอาจจะพักสักวันหนึ่งก็
ไปไหนไปก็ยังคิดว่าเป็นไปได้ไม่ยากเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ ต่ำกว่า 1,600เราได้
วันนี้มา
ประมาณสัก 100 เนี่ย
คุยกันคิดถึงพี่ๆน้องๆจากใจเลย
1 ปีในการลงทุน
ก็ไม่ค่อยได้ทำลง YouTube เท่าไหร่
ตอนนี้ผมว่าใช้ได้นะครับก็รอลงค่อยๆเข้าไปซื้อแล้วกันสังเกตได้ดีหุ้นที่ได้รับผลกระทบ
ไม่มีคลิป เล่น ก็มาคลิปมาก็อาหารบ้านเราดูมาใกล้ๆเลย
ไม่ผลบวกจากเรื่องของการเปิดเมืองนะครับ
มา
นี้ก็ปรับตัวหมดแหละ
นี่ครับขนมจีนน้ำยาใต้เนาะ
แทบทุกตัวแม้กระทั่ง
ขนมจีนน้ำยาผสม
ตัวที่เราคิดว่าจะไม่ขึ้นไม่ขึ้น
น้ำยากะทิน้ำยาปลาผสมไตปลาผมว่าอร่อยนะ
เป็นกรณีพิเศษแต่ว่า
เนาะแล้วก็ผักเยอะๆแต่ส่วนตัวผมมาเพิ่มพริกป่นอีกนิดนึง
ข้ามปีหุ้นธนาคารหุ้นอะไรก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาหมดแล้ว
เพราะผมกินเผ็ด
เพราะฉะนั้น ตัวเนี่ยเรา
แต่รสชาติเขาก็ถ้าคนทั่วไปก็อร่อยนะ
ต้องเพิ่มความระมัดระวังหรือลด
มาก็เหนือสิ่งอื่นใดเนาะขอบคุณพี่ๆน้องๆที่มีกำลังใจให้กัน ถือว่าเรามาคุยทักทายกันดีกว่าเนาะ
ครับ
ก็มีประโยชน์หรือเปล่าสำหรับผมก็ไม่รู้นะ
ราคาย่อยไปแล้ว
มันก็เกี่ยวกับเราจะออกกำลังกายเราจะสร้างกล้ามเนื้อแหละครับขนมจีนมีประโยชน์ก็เราผักเยอะแยะ
ถูก ใช่
นะ
ใช่ครับจริงๆจริงๆต้องบอกนิดนึงนะอันนี้คือเป็นลักษณะการลงทุนระยะสั้นกลาง
ไม่พอก็เพิ่มอีก
เคยคุยกันแต่ว่า
แม่ค้าให้ผักเยอะด้วยนะเนี่ย
500 จุดเนี่ยแล้วบอกว่าจะเล่นรอบยาวๆเนี่ยผมว่าจริงๆ
มะละขนมจีนไม่ต้องกินผักเยอะๆ
เป็นที่ได้ ไม่จำเป็นต้องขาย ใช่ไหมครับเพราะว่าต่อให้การปรับฐานรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นการปรับฐานที่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เพราะว่า
อร่อยอร่อย ก็จากใจครับคิดถึงพี่ๆน้องๆครั้งนี้เรา
ผมเชื่อในภาพ ของโลกอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือว่า
เพราะว่า
วันนี้
ทำคลิปแล้วคนดูน้อยอ่ะส่วนหนึ่งหลายๆคนไปติดตามในกลุ่มในเพจด้วยเลยไม่ค่อยดู YouTube ผมเลย
วัน
ฝากด้วยฝากกลุ่มด้วยเนาะ
เยอะ หน้าเนี่ยปีนี้เรา
ก็เนี่ยแหละครับมันก็เกี่ยวกับ
ในแง่ ใน emerging market
การที่ เราจะสร้างกล้ามเนื้อเราก็ไม่ต้องไปเครียดอะไรมากมายเนาะ
growth เนี่ยดีกว่าประเทศทางฝั่งพัฒนาแล้วแน่นอน
ก็กินอาหารตามที่เราชอบนี่แหละครับ
เนี่ยเป็นโมเมนตัมที่ดีแน่นอนแล้วก็ ผมเชื่อว่าวัคซีนเนี่ยจะวิ่งมาทางตลาด emerging market มากขึ้นประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยเขาตุน
มะเขือมันก็มีประโยชน์นะมะระขี้นกมีประโยชน์ไหมผมว่ามันก็มีนะ
แล้วเขาก็ฉีดปริมาณค่อนข้างเยอะแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังการผลิตวัคซีนในประเทศพัฒนาแล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็จะผลิตมาเพื่อตลาดทางฝั่ง
เนี่ย
emerging market
แตงกวา
เห็นว่าเราจะเข้าไปติดต่อซื้อ ของที่อยู่ในสต็อกของเขาครับมันจะไม่ทัน
เกลือ
ย้ายไปไว้อะไรอย่างเงี้ยจะไม่ได้ของบริจาคนะขายกันนะอะไรอย่างเงี้ยผมว่าหลายๆประเทศจะทำอยู่ครับไต้หวันก็ทำครับเขาก็เริ่ม
มา
ที่ได้เยอะๆเขาก็เริ่ม
กินด้วยกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยวัคซีนเนี่ยมันจะวิ่งเข้ามาทางประเทศ
นะ
emerging market มากขึ้นแล้วสังเกตให้ดี
ถั่วพู
สายพันธุ์ใหม่ๆเข้ามาเนี่ยผมไม่อยากให้จะดูจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับเพราะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันแทบจะไปจับตัวเลขของคนติดไข้หวัดใหญ่ยังสู้ไม่ทันเลยนะครับเพียงแต่ว่าอัตราการเสียชีวิตของคนเป็นไข้หวัดใหญ่มันน้อยเนื่องจากมีการฉีดวัคซีน
เนาะเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ
แล้วก็เราก็ใช้ ภูมิเดิมที่เราติดกันอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นในการฉีดวัคซีน
ก็ ยังไงก็ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพหุ่นดีก็คือกำไรหุ่นดีเราสร้างได้ธรรมชาติมันสร้างได้อยู่แล้วอาหารก็บ้านๆนี่แหละผมอะ
ต่อให้ติดเนี่ยก็จะมีอัตราการเสียชีวิตน้อยลง น้อยลงครับ เยอะ เพราะฉะนั้นผมไม่ได้กลัวคือมันไม่ใช่คนกลัวสายพันธุ์ใหม่แน่นอนครับ คนที่เป็นหมอเนี่ยกลัวแน่นอนชัวร์ถูกไหม คนที่เป็นหมอเนี่ยกลัวตลาด
ส่วนตัวผมก็บอกแล้วเนาะ
เหมือนคนที่ทำงานในตลาดหุ้นนะครับคนลงทุนหุ้น
หลายคนบอกพี่ยอดคำนวณอาหารยังไงผมไม่เคยคำนวณนะครับ
กลัวหรอกหุ้นลงเขาก็ไม่มีหุ้นอยู่
กินแค่อิ่ม
เราปีหน้าเนี่ยทางทั้งโลกเลยนะครับ emerging market
ช่วงที่น้องสาวอ่ะ มาท้องตอนอายุเขาเยอะต้องคุมน้ำตาลอ่ะ ทำอาหารให้เขากินแบบจืดๆอ่ะมันเครียดเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจัดการให้
คิดว่าทำไมเรามองว่าคนที่ซื้อแถวระดับ
รู้แล้วเดี๋ยวไปทำให้
ลงมารอบนี้ผมก็ยังเชื่อว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคในประเทศ กับท่องเที่ยวอะไรพวกนี้นะครับภาคบริการก็ยังคงเป็นหุ้นหลักๆนะครับที่จะลงทุน
ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันบ้านผมก็หายหมดแล้วเตี่ยแม่
เราก็ต้องลงทุน
หลาน
พรุ่งนี้ไปก่อน
น้องชายติดกัน4 คน
ว่าจำนวนนักท่องเที่ยวเอาแค่ล้านคนนี้เราก็โต10 เท่าแล้วครับ
เนี่ยมันก็
ก็เยอะครับ
เป็นอาหารธรรมชาติธรรมชาติเนาะ
ครับ
อาหารหลักห้าหมู่บ้านเราอะล่ะ
ด้านของคุณกวีชูกิจเกษมนะคะรองกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยค่ะ
ผมกินแบบเนี้ยผมก็ได้แบบเนี้ยผมอยากกินขนมจีนน้ำยาไง
เร็วเกินไปนะครับปัจจัยพื้นฐานไม่ได้ดีขึ้นเป็นแค่โมเมนตัมเปลี่ยนแปลงไปเท่านั้นเอง
ผมก็กิน เมื่อวานก็กินนะ
อาจจะลดลงก็ได้
อร่อยติดใจ
ก่อนรอให้ต่ำกว่าประมาณสัก1,600หรือต่ำกว่า1,600นิดหน่อยอาจจะเป็นจังหวะที่ในการที่
ส่วนตัวผมเชื่อนะครับธรรมชาติพอเราไม่เครียดอ่ะ
มาดูทองคำกันบ้าง
เราเล่นให้สนุก
เลยตลอดทั้งอาทิตย์นี้นะคะ
เนาะเรากินแค่อิ่ม พักผ่อนให้พอผมเชื่อครับกล้ามเนื้อเขาสวยแล้ว
คุณว่าเทพไทยแพงไหมครับ
ถามว่าผมเคยลองไหม กินแบบลีนๆกินๆแต่ไม่คำนวณนะกินเอาแค่อิ่มอ่ะ ส่วนตัวผมว่าชีวิตมันเครียด
ใครก็เผากระดาษที่ไหน
มันไม่มีความสุขเลย เนาะที่ผมลองเพราะอะไรเพราะว่าช่วงนั้นน้องสะใภ้ผม เขามาท้องตอนอายุ41 42แล้วก็มีเบาหวานหมอให้คุมน้ำตาลเราก็เลยต้องกินกับเขาไง
เปรียบเสมือนตัวเองเนี่ยได้เดินเข้าไปร้านค้าจริงๆ 5G ช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมนะครับ 5G
อร่อยนะเนี่ย
ที่ดีขึ้น เราสามารถผลิตสินค้าให้ตรงจุด
นะมาละมาละกี่นาทีแล้วโต
เราจะมีไว้วัน
5 นาที
เราสามารถสร้างประสบการณ์ลูกค้า ที่เรียกว่า VR หรือ AR ระบบสามารถ
เพิ่มผักหน่อย
และให้สิทธิประโยชน์กับลูกค้าได้ณวินาทีนั้นที่ลูกค้าซื้อของอย่างทัน
เนี่ยถั่วฝักยาว ใบบางรัก กระหล่ำผมเชื่อร่างกายต้องการอย่างนั้นแหละ <coughs> เนาะ มีสารอาหารที่ร่างกายเราต้องการนั่นแหละอย่าถามนะมีอะไรมั่งไม่รู้หรอก ผมเชื่ออย่างเดียวพืชผักผลไม้ทุกอย่างมีสารอาหารที่ร่างกายเราต้องการ โปรตีนถึงไหมไม่รู้ล่ะ ไตปลาก็ต้องมีเนื้อปลาไตปลานิดๆนะเนาะแล้วก็ น้ำยาปลาช่อนก็ต้องมีล่ะมีมากมีน้อยผมไม่เครียดนะครับ ถั่วฝักยาวผมก็เชื่อมีสารอาหารที่ร่างกายต้องการ ถั่วงอกก็ต้องมีสารอาหารที่ร่างกายต้องการเหมือนกันแหละ แต่สิ่งที่ผมรู้เลยผมอร่อยมาก
เพื่อความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นในช่วงโควิด -19 ทรูส่งเสริมให้พนักงาน
เพราะว่าหลายคนถามพี่ยอดกินอาหารอะไรยังไงยังมีถามเยอะนะผมก็กินให้ดูเลยเนี่ย
เชื้อตามนโยบายของภาครัฐ เพราะความปลอดภัยของลูกค้าคือสิ่งสำคัญที่สุด ลูกค้าก็ปลอดภัย พนักงานขายทรูก็ปลอดภัย ด้วยความห่วงใย
อร่อยอร่อย
ห่างไกลโควิด -19 ทรูเคียงคู่สู้โควิด
อืม
สนับสนุนโดย True Coffee Roastery and Bakery Cafe
ไปดูราคาทองคำกันหน่อยนะคะ ดูมาทุกวันนี้ก็ยังเห็นความเคลื่อนไหวของราคาทองคำไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่นะคะ
อร่อยจริงๆนะครับ
ไปแล้วก็ลดลงมาเล็กน้อยสำหรับโคเม็กโกนะคะเช้านี้นะคะในส่วนของราคาทองในบ้านเราบวกไป 100 บาทต่อบาททองคำนะคะโค้ดโตสปอตอยู่ที่
วันนี้ที่ไม่ออกกำลังกายตอนเช้าไม่มีใครอยู่บ้านไง
ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะเงินบาทอยู่ที่ 32 บาท
กว่าจะเคลียร์ทุกอย่างจบมันผิดเวลาเยอะ
96.5 ราคาขายออก 27,850 บาท รับซื้อ
แล้วเมื่อวานมันนวดมาด้วยครับมันเหมือนมันช้ำๆอ่ะเดี๋ยวเย็นดูก่อนว่าจะเล่นลูกกลิ้งหรือเปล่าเนาะ
รับซื้อ 27,257 บาท 78 สตางค์นะคะ
หลายคนอ่ะยังมีนะบางคนบอก
นะคะแล้วที่รอ
ข้างหน้าพี่ยอดกินอย่างนี้ข้างหลังมีกินอะไรเปล่า ผมพูดเสมอครับ
พรุ่งนี้ทุ่มครึ่ง
เราจะถ่ายทอดอะไรออกมา เราทำด้วยใจเราอย่าไปโกหกคนอื่นเราโกหกใครโกหกได้โกหกใจตัวเองมันบาปนะผมก็กินแบบนี้จริงๆ
คือเราลุ้นทองเนี่ยตั้งแต่ตอน เสร็จประชุมที่แจ็คสันโฮลนะคะ ก็เป็นปัจจัยสำคัญเลยแต่พอสุดท้ายออกมาเนี่ยมันก็ดูนิ่งๆนะคะสำหรับราคาทองไม่ค่อยได้ตอบรับอะไรรุนแรงสักเท่าไหร่เหลือวันพรุ่งนี้ที่
กี่นาทีแล้ว พอดีหมดจานพอดี
รอมา
9 นาทีแล้ว
ปฏิกิริยาทองจะเป็นยังไงวิเคราะห์ยังไงคะ
ครับคุณต้องเล่านิดนึงนะครับล่าสุดเนี่ยที่ผลการประชุมแบงก์สหรัฐก็คือยังบอกว่า
ผมก็ ส่วนตัวผมเชื่ออย่างหนึ่งกล้ามเนื้อเราธรรมชาติที่เราจะสวยได้อันหนึ่งเลยครับ
ดอกเบี้ย ที่จะต้องลดลงใน QE แบบนี้เนี่ยก็คือคนก็จะจับตาไปที่ตัวเลขการจ้างงาน
ผมเล่น
Non-Farm Payroll พรุ่งนี้
ตั้งใจปฏิบัติสอง
ตัวนี้เราก็เลยลอง
ผมกินแค่อิ่มผมไม่เครียดเรื่องกินไง
ตอนนั้นเนี่ยตัวอัตราว่าง
ผมกินแค่อิ่ม
นะครับอยู่ที่ประมาณ 7.8% แต่ที่น่าสนใจเนี่ยก็คือตอนนี้นะครับอัตราว่างงานอยู่แค่
พอถึงเวลานอนผมนอนผมพักผ่อนเต็มที่ ถ้าผมคำนวณสมมุติผมหนัก 74 คน 74กิโลมาคำนวณต้องกินไอ้นู่นเท่านู้นเท่านี้4คนน่ะ
นี้ก็คือเรียกว่า
หนัก74เท่าผมอ่ะ
เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อีกอย่างผมอ่ะสมมติผมกิน1กิโลครึ่ง
ดูสัญญาณอย่างอื่น
ผมไม่อิ่ม
ก็คือพวกอัตราดอกเบี้ยใน
อ่ะอีกคนนึงกิน1กิโล3ขีดอิ่มอีกคนนึงกิน1กิโลอิ่ม
ก็ดีนะครับ
แล้วถ้ามาให้ผมกิน1กิโลผมจะอิ่มไหมอ่ะถ้าผมไม่อิ่มผมก็ทุกข์ไง
นะครับแล้วพอเรา
หงุดหงิดนอนไม่หลับ
ก็คือดอกเบี้ยก็จะดู
แต่มาให้กิน1กิโลครึ่งคนที่กิน1กิโลมันอิ่มเกินไหมล่ะ
เนี่ยก็ เดือนแล้วอันนี้บ่งชี้อะไร
จุกอีกทุกข์อีกนอนไม่หลับ
เขายังไม่
ส่วนตัวนะส่วนตัวพี่ๆน้องๆทฤษฎีสายเทรนเนอร์อะไรก็อย่าว่ากันเพราะผมบอกแล้วคลิปผมเน้นแบบบ้านๆ
ตลาด ปริมาณเงินลด
ผมปฏิบัติยังไงผม
หรือดอกเบี้ย
สื่อแบบนั้นนะครับเนาะ
แบบนี้ ในตลาดเรา
ก็
ยังไม่เห็นสัญญาณตัวนี้
พอดีหมดจานละก็กินธรรมดาธรรมดาผมเชื่ออย่างหนึ่งเล่นให้ถึง
เงินเริ่มขึ้นดอกเบี้ย
กินให้อิ่มกินให้มีความสุข
ตัวนี้คือ
พักผ่อนให้พอ
นะครับ
ร่างกายมีความสุขกล้ามเนื้อสวยแน่ส่วนตัวนะครับส่วนตัวนะครับโอเคเนาะเราคือพี่น้องจับมือและเฟิร์มไปด้วยกันใจครับใจสวัสดีครับผม